ไฟจังเกิดอะไรขึ้นหรอถึงนี้เลยฉันมันนี่เนี่ย นักเรียนทุกคนเขาหายตัวไปแล้วสิฮะ เอ้ยไม่จริงใช่ไหมเนี่ย นักเรียนหายไปไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยนกเจอนักเรียนไหมล่ะ วันนี้ทั้งวันไม่เจอนักเรียนเลยล่ะนั่นเอ้ย หรือว่าพวกนักเรียนเขาไปร้านเกมหรือเปล่าล่ะ ฉันไปดูร้านเกมทุกที่แล้วนะแต่กลับไม่เจอนักเรียนเลยล่ะ งั้นพวกเราออกตามหานักเรียนกันเถอะ นกหานักเรียนเจอไหมล่ะ ไม่เจอแล้วล่ะนั้นทีนี้ทำยังไงต่อแล้วนะนักเรียนหายตัวไปแบบนี้เนี่ย เราจะต้องหานักเรียนให้เจอนะฝ้าย นั้นพวกเราจะบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้เราตามหานักเรียนให้เจอได้เถิด ในที่สุดเราก็เจอแล้ว เราสามารถกำเนิดพลังในตัวเขาได้แล้วล่ะ เยี่ยม
ทำอะไรอะแพ้สินะบ่อยๆเสียนะเธอเนี่ย
เราทำสำเร็จแล้วนะเด้เรียกปากกระปุกมาทางนี้ด่วนเลยนะ
โอเค
ขอโทษนะทั้งสองคนที่เรียกตัวมากระทันหันแบบนี้เนี่ย ถ้าทำเพื่อนักเรียนแล้วเราก็ยอมจ้า งั้นเราจะเริ่มแล้วนะ 3 2 1